เฮ้ยไปเร็ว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 
ถึงป่ะนะ ถึงเลย ถึงป่ะ
คลุกวันนี้คลุกหญ้าโชว์
มีงานเดี๋ยวต้องน้ำรอบเด้อ
<laughs> พ่อเอกครูนะครับเดี๋ยวลงน้ำทำรอบเดิน
นี่ก็มาสวัสดีแม่ก่อนพี่เนาะ
เมื่อกี้แม่ก่อน
พี่การพี่การสวัสดีครับ สวัสดีครับงามสวย
ค่ะ แกคมสะดุด
มาใกล้ไหมพี่เนาะ เดี๋ยวเพื่อนไอ้ลงรอบให้
ตอนนี้ในถุงกล้วยพ่อเอกมีแต่น้ำครับ <laughs> ส่วนของนุกนั้น
สวัสดีค่ะแม่กันไม่ค่อยสวย
หมดหรือยังของนุกอะ ตามพ่อเอกไปไหน มีนามานี่แล้ว ยายอ้วงยายอ้วง นี่เห็นขนหูน้องชัดนะครับสีขาว
กำวะนี่
ขนหูน้อง ยาวขึ้นมาเยอะเลย ทำอะไรนะ ทำอะไรนะนั่งเหรอ
ได้ล้มหลอก ได้ล้มหลอก
แม่ชอบใจ
ดีเขากัน
ตื่นออกจากเล่น
อย่าบูลลี่นะ อย่าบูลลี่
มีนาเขาเป็นนัก
มีแบบนี้ไหนก่อน
นักหลวง บอกเป็นนักหลวง
เร็วกระเป๋า แม่นอนแม่นอนแม่นอนดีแม่นอน
รู้สึกว่าน้องเปื้อนหมดแล้วนะครับ
บอลลงเนี่ยแม่นอน
เป็นลักไก่หรือเปล่า นั่น
นี่ก็นี่
น่ารักจังเลย
นี่คือพ่อเอกขู่แล้วว่าเดี๋ยวได้อาบน้ำอีกรอบแน่นอน
ที่ลมล้อมครับ
<laughs>
ที่ลมล้อม
เจ็บตรงไหนนุก
ขาถูกับหนังแม่
อ๋อเถิกแดงเลยแหละ เนาะใส่มาห้อมยาวอ่ะ
ต้องใส่เกียร์ยาว ไปละ
หมอเดี๋ยวผมเอาเหมือนกันนะ
อืม
ไปละเพื่อนนะ
นั่น
อ้วนตุ๊บเลยเนาะ ที่ไหนผมลูกขนุน กินตลอดอย่างนี้ในของในกระเป๋าไม่เหลือ
ไหน
กินตลอด
นุกฝนตกได้กลิ่นอึงยัง พี่เอกเหรอ
กินแล้ว
แง่ อึงแถวเนี้ยก็ออก
แม่นี่มือ
หมดนี่
ตาสวย หน้าก็สวย โตขึ้นหนูเป็นนางงามเลย
เดี๋ยวหาตัว
อ่าไม่โย
สวยไปหมด
ไปทราบอ่ะ
นางงามลำปาง
ตกเลย
โตขึ้นเป็นนางงามลำปางเลย
stretch
ซ้อมแต่ไม่วางตกไปแล้ว
เมื่อวานนุกมาซ้อมกับแม่แสนดีแล้วแต่ไม่ตกมาตกวันนี้นะครับ
นี่มันแป้งแม่ แต่ว่าใครชอบ
วันนี้คนเยอะเอาหน่อยครับ
ยังไม่เอาของเราใช่ไหม
ถ้ามันมีคนที่เห็น ถ้ามีคนที่เอาหน่อย หมดแล้วมีนายดู
มีหน้าหมดแล้วนะเดี๋ยวได้ลงน้ำไหม
ลงอีกรอบเหรอน้ำ
จะลงไหมจะลงไหม
ดึง
ลงไหมแม่
หน่อยกันหน่อย ไม่ลงอ่ะ
ได้ประมาณ19 นาทีอยู่ตอนนี้
นะ เฮ้ย
แม่พอละต้องเดี๋ยวลูกลง ไปแม่ลงเลย
ตายลงน้ำลงน้ำ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ลงไหม
ดีมาเร็ว
ไปแซนดี้
ไหม
มาเร็วลงมา
แม่เบาแล้วกะ แม่บาสู้แล้วกะ
มาเร็วลงมาเร็ว มาลงมาเร็ว มากำเดียวเลย
กำเดียวกำเดียว ลงเป็นลุยขี้ฝุ่นกำ ตูมตูม
ตั้งใจนะ
วันนี้ท้องฟ้าสวยมากสีสวยมาก
เดี๋ยวลงนี่นะเพื่อนนั่นนะ เออ เอา
ฮานุกเริ่มจับทางแม่แสนดีได้แล้วจะไม่มีการตก <laughs> ไอ้หลง หลงมาทำไมหลง ป่ะป่ะนี่คือปิ๊กหรือขึ้นไปหำหลอบ
เอาใส่ดีขึ้นนะ
ฮะไม่ยอมขึ้นแล้วกะ เดี๋ยวแป๊บค่ะ เดี๋ยวแป๊บค่ะ ไปปุ๊ดไปปุ๊ดไปปุ๊ด อย่าคลุกนะอย่าคลุกนะ อย่าคลุกฝุ่นนะ หลงทำแทน ไปบ๊ายบายแม่ๆก่อนค่ะ ค่ะ นี่หมีตุดกลม นี่แกะเสื้อแกะโชแกะโซ่แม่แสนดีแป๊บนะ ได้เวลากลับแล้วไปเลยไปเลย